โอเคครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบนี้นะครับ skinwalker อย่างทุกคน โอเคครับเราจะเป็นยังไงฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับทุกคน โอเคดูเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับมา อันนี้โอเคเนาะทุกคนเราเลือกเป็น normal ทุกคนแบบปกติอะทุกคน วันที่หนึ่งอะทุกคน รู้สึกเหมือนว่า เราก็ยังไม่เจออะไรทุกคนมาเดินเดินไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะทุกคน รู้สึกเหมือนว่าเราจะเจอคนแล้วนะครับ มา เอา snipe นี่แหละยิงกันทุกคน รู้สึกเหมือนว่าคนนี้นะครับจะแขนแปลกๆเนาะแขนแบบแปลกๆอ่ะแขนเหมือนไม่ใช่คนนี้ก็ไม่รู้ นี่โดนไปเลยนะคนหนึ่งละ คนนี้ก็น่าจะปกติเนาะทุกคนไม่มีอะไร ปกติ อือหือทำไมเดินอย่างนั้นวะ ฮะ อุ้ยโอ้ย ไอ้โหนี่ก็เดินแปลกๆคนนี้ก็ปกติทุกคนไม่มีอะไร ส่วนคนนี้คือแบบ อือหือ โดนยิงไปซะเลย คนนี้ปกติทุกคน ผมจะยืนรอตรงนี้ดีกว่าเนาะ รู้สึกเหมือนว่าก็ยังเจอคนปกติอยู่เหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไรตอนนี้ โอเค คนนี้ก็ปกติเนาะ คนนี้ก็ปกติ ใช่แล้วทุกคน แต่คนนี้ไม่ปกติเลย คนนี้คนที่ปกติทุกคน ใช่แล้วทุกคนมา เฮ้ย โอเค ฮะ คืออะไรเนี่ย โอเคทุกคน เอาใหม่ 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 รู้สึกว่าเรา เรา เราจะเจอปืนครับ เป็นปืนเล็กด้วยเนาะทุกคน เป็นปืนเล็กที่เราสามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็จะมี sniper แล้วก็มีปืนเล็กนะทุกคน มา เดี๋ยวเรา เออ ไปผิดทางนี่หว่า เกือบไปแล้ว นี่ เอ้า เฮ้ย ใช้ snipe แหละ เดี๋ยวโยนเดี๋ยวตุยเลย เฮ้ย ปล่อยไม่ได้ปล่อย โอ้โห แต่ละคน เออ โอเค รู้สึกเหมือนว่านี่ก็ปกติ ปกติ ปกติ หืม เดินอะไรอย่างนั้น แปลกๆ นี่ด้วยอ่ะ เอ้า ไม่ใช่เหรอ คนนี้คนนี้ปกติ คนนี้ปกติ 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 เออ คนนี้ปกตินะทุกคน นี่ก็ปกติ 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 เฮ้อ โอเค คนนี้ก็ปกติ แต่คนนี้ไม่ปกติเลย ตุยไปเลย โอเค รู้สึกเหมือนว่า ตอนนี้ก็คือ อุ้ย หัวหายนี่ หัวหายก็ต้องโดนยิงไป เอ้า เดี๋ยว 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 ทำไมหัวเป็นอย่างนั้น หัวเป็นเหลี่ยมๆ อุ๊ย อะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็คนนี้ทุกคนมา คนนี้ด้วย เออ นี่ด้วย เอ้า เอาไม่ใช่เหรอ เออ แล้วก็คนนี้ไปด้วยนะครับทุกคน หมดแล้วมั้งทุกคน เพราะว่า เอ๊ะ จริงๆไม่หมดหรอก แต่ใกล้หมดแล้วแหละ คนนี้ปกติ เดินอะไรของเขาเนี่ย เดินอะไรของเขาเนี่ยทุกคน อืม รู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วทุกคน หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบ ตัวหมดแล้วอ่ะทุกคน โอเคมา เฮ้ยเราเนี่ยกลับไปที่ ที่เดิมเหรอ เฮ้ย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  สวยแล้วทุกคน วิ่งสิรออะไร วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน นี่นี่เจอแล้ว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  โอ้ โอเคทุกคนยังรอดอยู่แล้วรอดอยู่รอดอยู่ทุกคนรอดอยู่ โอเค แล้วไงต่อเดี๋ยวทุกคน รู้สึกว่าก็จะมีกิฟต์เฟน คืออะไรนี่ เอาให้เอาให้ของขวัญได้ใช่ไหม อืม ตอนนี้คือน่าจะผ่านแล้วมั้งทุกคน เพราะว่าเราก็หนีก็หนีมาได้นี่ เรื่องนี้ไปตอนกลางคืน โอเคทุกคน วันที่สองทุกคนวันที่สองเนาะ โอเคครับไปเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับมา ไหนดูซิว่าคนนี้เนี่ยปกติหรือเปล่านะ คนนี้ปกติทุกคน ปกติ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ ยิงก่อนยิงไปก่อน เออ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว นี่ไม่ปกติแน่นอน โอ้โห สองคนเลย สองคนเลย นี่ด้วย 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 คนนี้ไม่ คนนี้ไม่ คนนี้ไม่นะทุกคน คนนี้ก็ไม่ ไม่ นี่ไม่ก่อน เอ้า ไม่ใช่ โอเค ปกตินี่หว่า เอ้า อะไรเนี่ย จบ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละทุกคน ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดตามผมด้วยนะครับทุกคน ใครอยากให้ใครอยากให้มี อี พี สองนะครับ ขอให้ผมผมด้วยนะครับว่าอยากให้มี อี พี สองนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ